หนึ่งพันสองร้อยสอง ครั้งเมื่อละโว้เจริญรุ่งเรือง แลอุดมสมบูรณ์ไปทั่วถิ่นแคว้น ราชธิดาจามเทวีเจริญชันษาท่ามกลางความสุขและความอบอุ่น พรั่งพร้อมไปด้วยราชบิดา และเหล่าข้าราชบริพาร
เข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่เป็นไรมันซูมถึง อยากได้ภาพครอบ
Bravo, bravo. That was a beautiful dance. ข้าขอขอบใจพวกท่านมาก ที่มาร่วมในงานอภิเษกของลูกสาวข้าในค่ำคืนนี้
Thank you, Father. ลูกขอขอบพระทัยเสด็จพ่อมากเพคะ ที่จัดงานเลี้ยงให้ลูกทั้งสองอย่างสมเกียรติ
I am too, and I will promise. ข้าจะดูแลและปกป้องจามเทวีจนกว่าชีวิตจะหาไม่พระพุทธเจ้าค่ะ
So now you both have to protect our land and make all of our people happy.
Yes, of course, our beloved father.
Take your time, everyone. ดื่มกันให้เต็มที่ ฮ่าฮ่า Well เสร็จสักที Perfect palace. It is very beautiful.
Yes, it is a fantastic. ไพร่ฟ้าประชาชนต่างก็ยินดีปรีดากับการสร้างเมืองครั้งนี้
What name do you think we should give to this town?
อืม ผืนดินกว้างใหญ่อุดมไปด้วยทรัพยากร ข้าว่าให้ชื่อว่าหริภุญชัยนครเป็นไง
หริภุญชัยนคร This guest แล้วท่านจะให้ใครมานั่งเมือง
ท่านยังจำเด็กทารกน้อยที่เราเก็บได้จากสระบัวได้ไหม The girl who was taken from the lotus pond by my friend.
Yes, you made a prediction to her. ครั้งนั้นท่านบอกว่าเด็กน้อยนั้นเป็นผู้มีบุญมาเกิด ภายหน้าจักได้เป็นใหญ่เป็นโต
I think this is a perfect time. เราต้องออกเดินทางไกลกันอีกแล้วล่ะท่าน
I think so. ป่านนี้จามเทวีคงโตขึ้นมากแล้วล่ะ พรุ่งนี้เราออกเดินทางกันเลย
ได้สิท่าน ข้าก็อยากจะเจอจามเทวีเร็วๆเหมือนกัน
ท่านพี่เมื่อคืนหม่อมฉันฝันแปลกๆเพคะ
What did you see in your dream, my love?
I saw the naked which you give to me by my father flew away.
There is nothing to be worried. ฝันร้ายจะกลายเป็นดีเชื่อพี่สิ เรารีบไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อกันเถอะ